สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Mushroom Knight นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Action RPG นะครับ ตัวเกมเนี่ยจะให้เราไปทำการแบบว่าเก็บเลเวลแล้วก็ไปสำรวจเคลียร์ด่านต่างๆนะครับ มีของ drop ด้วยนะ ตัวเกมค่อนข้างน่าเล่นทีเดียวนะครับ แล้วก็เปิดโหลดบน store ไทยด้วยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะ ถือว่าเป็นเกมที่แบบเล่นฆ่าเวลาได้ดีมากๆนะ จากที่ผมลองเล่นคือมันค่อนข้างสนุกเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวเกมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้ามาตอนแรกใช่ปะมันจะยังไม่มีหัวใจนะ ตัวหัวใจเนี่ยเราสามารถที่จะกดบวกแบบนี้เข้ามาครับ แล้วก็ทำการกดดูโฆษณาได้นะครับ เพื่อที่จะทำการเพิ่มหัวใจ เอาไว้แบบว่าไปทำการต่อสู้ผ่านด่านนะครับ เป็นด่าน adventure ต่างๆนะครับ เพราะว่าตัวหัวใจเนี่ยเอาไว้สำหรับการเข้าด่านนั่นเองนะครับ หรือว่าจะใช้เพชรในการเข้ามาซื้อก็ได้นะครับ ตัวเพชรกับตัวหัวใจเนี่ยเราจะสามารถดูโฆษณาได้นะครับ อย่างเช่นตัวเพชรเนี่ยนะกดบวกเข้ามาเราสามารถกดดูโฆษณาเพื่อที่จะได้เพชรมาทีละ10แล้วก็ 1 วันเนี่ยจะมีให้เราดูทั้งหมด 20 ครั้งนะครับ ก็จะได้มาทั้งหมด 200 ใช่ไหมประมาณนี้นะครับ หัวใจก็ไม่แน่ใจว่ามันจำกัดหรือเปล่านะเนี่ยไม่จำกัดนะ รู้สึกว่ามันจะเพิ่มได้ตลอดนะครับผมประมาณนี้นะ ทีนี้เรากดเข้ามาตรง Adventure ตรงนี้นะครับเนี่ยกดเข้ามาเลย เขาก็จะให้เราทำการแบบว่าเข้าไปต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยนะครับ ซึ่งในแต่ละฟอร์เนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าจะมีอยู่ประมาณสัก 4-5 ด่านได้นะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาชนะในส่วนของตัวแบบที่เป็นบอสได้เนี่ยมันก็จะผ่านด่านนั้นๆมาประมาณนั้นนะครับ นี่มี dungeon ด้วยทุกคน dungeon ก็สามารถลงไปได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองไปนะครับว่า dungeon เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาด่านแบบอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็กดเข้าไปเนี่ย dungeon หรือว่าตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นด่านอย่างนี้เนี่ยก็ใช้หัวใจทีละหนึ่งนะมากดเข้าไปเลยแล้วกันนะครับพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นด่านแบบนี้นะครับ แล้วก็ในแต่ละด่านเนี่ยมันจะมี monster อยู่เห็นไหมครับเนี่ย monster อยู่กระจุกกระจุกแบบนี้นะครับ แล้วก็กดขยายแผนที่แบบนี้เข้ามาได้นะครับ เพื่อที่จะดูนะว่ามันจะมีพื้นที่ตรงไหนให้เราเดินไปบ้างนะครับ เป็นการเดินสำรวจเพื่อที่จะจัดการกับ monster ให้มันหมดในแผนที่นั้นๆเลยนะครับมาเลยครับนี่จัดการมันครับนี่แบบนี้นะนี่ครับตีไปอุ้ย monster เริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วว่ะเพราะว่าผมผ่านด่านมาไกลแล้วไงนะครับ นี่เห็นไหมตีแบบนี้ครับโอ้โหตียากเหมือนนะเนี่ย พอ monster ตายเนี่ยนะครับมันก็จะมีการโอกาส drop ของเข้ามาได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะมี drop มาให้ไหมยังไม่มี drop เลยครับนะตอนนี้ ยังไม่ drop สักตัว ยิ่งด่านสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันก็จะยิ่งได้ของที่ดีขึ้นเรื่อยๆตามไปด้วยนะโอเคครับสังเกตว่าไอตัวสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยนะมันจะช่วยต่อสู้ด้วยนะครับ โอเคผมว่าไม่ไหวแน่เลยว่ะเนี่ยแค่ด่านแรกก็ยากแล้วนะ นี่ครับโอเคมีของ drop ไปยังไม่มีของ drop นะอันนี้ได้ของมาจากกล่องนะครับนี่ไงของ drop โอเคของแต่ละอย่างที่มัน drop เนี่ยนะครับมันก็จะมี drop เป็นแบบเป็นสีด้วยนะครับมีแบบระดับความ rare ของสีแล้วก็ระดับเลเวลของตัวอาวุธชุดเกราะต่างๆด้วยนะครับที่มัน drop มามันจะ drop หมดเลยนี่ไง drop ไปนะครับโอเคเดี๋ยวเก็บดิอันนี้ของเลเวล7เลยนะ นะครับยิ่งได้ของเลเวลสูงๆหรือว่าสีดีๆนะครับอย่างเช่นสีทองอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหบอกเลยว่าเจ๋งเลยครับผมตัวคุณเก่งแน่นอนผ่านละด่านนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด่านอื่นต่อนะครับสังเกตดูแผนที่ได้นะมันจะมีตัวลูกศรบอกอยู่นะครับว่าเราเข้าไปตรงจุดไหนต่อนะครับเราก็ต้องวิ่งมาตรงนี้นะแต่ดูเหมือนว่าด่านต่อไปผมคิดว่าผมไม่น่าจะผ่านแล้วแหละนะครับกดแล้วก็ยืนนะครับรอเวลา3วินี่เพื่อที่จะให้มันผ่านไปยังจุดต่อไปนี่ไงมาแล้ว ฟลอร์12นะครับอุ้ยเป็นนกว่ะ ปั๊บโอ้โหนกเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวตรงนี้ จัดการตรงนี้เลยโอเคมีของ drop แล้ว ปั๊บตีไปปึ๊บโอ้โหผมอยากได้แบบของดีๆมา drop ให้ดูมากเลยอะแต่มันไม่มีของดีๆมา drop ให้เลยมันเริ่มมาลุมแล้วมันเยอะขึ้นนะฮะของต่างๆที่เราแบบเนี่ยเก็บในกล่องอะไรพวกนี้นะครับมันสามารถเพิ่มความสามารถให้กับเราได้นะส่วนอันนี้ที่เราขุดๆเนี่ยนะครับก็เอาไว้ไปทำการแบบว่า craft ของ craft อะไรต่างๆเพิ่มเติมได้เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูแล้วกัน เนี่ย ไม่น่าจะผ่านแล้วแหละนะครับน่าจะไม่ไหวแล้วเลือดเหลือน้อยแล้วนะครับ เวลาเราต่อสู้ไปเรื่อยเนี่ยสังเกตนะครับว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเนี่ยตรงนี้เปอร์เซ็นต์นะถ้าเกิดถึง100เมื่อไหร่นะครับก็จะเป็นแบบว่า level up ได้นะครับผมเอาแบบตัวอย่างการต่อสู้คร่าวๆให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเราจะออกแล้วก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะกดออกได้เลยนะตัวเกมสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะเป็นแบบจอยสติ๊กหรือว่าจะกดคลิกถ้าเลือกแบบกดคลิกเนี่ยแล้วก็สามารถคลิกในแผนที่แบบนี้ได้เห็นไหมแต่ผมว่าจอยสติ๊กเนี่ยโอเคกว่านะครับเดี๋ยวกดออกไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคกดออกไปเลยปั๊บเนี่ยครับเรียบร้อยนะจะเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าในแผนที่เนี่ยในตัวเมืองเราจะเห็นว่ามีคนอื่นๆด้วยนะกดดูได้นะครับว่าคนนั้นเนี่ยเลเวลเท่าไหร่นะครับเห็นไหม ความสามารถอะไรไงบ้างนะครับเป็นแบบเหมือนตัวคนที่มันอยู่ในแผนที่นะตอนนั้นแต่ว่ามันไม่ใช่คนที่แบบจะมาแบบ แลกของหรือว่าอะไรกันได้นะครับผมประมาณนี้โอเคทีนี้เราดูเมนูอื่นๆกันนะครับตัวเมนูด้านล่างนะครับเนี่ยมาดูตรงนี้ก่อนนะครับก็จะเป็นเมนูฮีโร่นะครับซึ่งของที่เรา drop มาได้เนี่ยเราสามารถทำการแบบว่าใส่ให้กับตัวฮีโร่ได้อย่างเช่นอันนี้นะ มาใส่เปลี่ยนให้ได้นะครับนี่ใส่เข้าไปเปลี่ยนใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ ตัวฮีโร่ของเราเนี่ยนะครับจะสามารถใส่อาวุธต่างๆได้นะครับ สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนใส่เป็นธนูก็เปลี่ยนได้เลยเนี่ยครับเห็นไหมมันจะถือธนูแทนแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ของผมดีสุดแล้วนะครับผมเปลี่ยนของเลเวล7โอเคกว่านะครับ แล้วก็อันนี้เลเวล6โอ้โหดีกว่าเยอะเลยใส่เข้าไปนะครับเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นขวานใส่ก็ได้นะใส่เข้าไปแบบนี้เห็นไหมถือขวานแล้วอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อันนี้ด้วยโอเคจัดไปใส่ไปนะครับ ก็ลองมาเลือกดูนะครับนี่ โอเคนะEXP อันนี้เป็น EXP แบบว่า ใส่กับสัตว์เลี้ยงนะ เดี๋ยวคอยดูก่อนนะครับนี่แล้วก็จะมีให้เรามาทำการอัพ point ตรงนี้นะครับ แล้วแต่ว่าคนจะเลือกอัพอันไหนนะนะครับเดี๋ยวผมอัพอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเลเวลเรายังไม่ถึง 10 เนี่ย เราจะสามารถทำการแบบว่ารีเซ็ตได้ตลอดเวลาเนี่ยกดรีเซ็ตได้เห็นไหมรีเซ็ตแล้วก็เนี่ยมาอัพ point เพิ่มเติมต่อได้เลยเห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมอัพไป แค่นี้ครับอัพไปเลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะอัพอันไหนยังไงนะครับ ผมก็อัพตามนี้โอเคแล้วก็อัพอันนี้ด้วยแล้วกัน luck อุ้ยอัพทำไมว่า luck อัพไปเถอะนะครับอัพไปดูเฉยๆนะครับคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมกดกลับออกมา ทีนี้มาดูตรงนี้ครับนี่มันจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ ตัวสัตว์เลี้ยงนะ เราสามารถกดบวกตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ item อันนี้มานะครับ เอามาทำการบวกความสามารถเข้าไปนะครับ เป็นการแบบว่าบวกเลเวลของตัวสัตว์เลี้ยงตัวนั้นๆนะครับ นี่แล้วก็มี skill ของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ นี่แล้วก็อัพดาวได้ด้วยนะนี่ถ้าเกิดว่าเรามีให้อัพเนี่ยเราก็สามารถอัพมันได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว skill นะครับ skill ก็อัพความสามารถตรงนี้ได้นะครับ ของตัวละครแล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงได้นะครับ รวมถึงอัพในส่วนของตรงนี้ครับ skill ได้ด้วยนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าไม่เห็นมันจะแบบกดมาให้เราอัพได้เลยนะครับ อ๋อนี่ไงกดอัพได้แล้วนะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้แล้วกดเลือกใช่ปะเลือกดูด้วยนะว่าเราจะใช้ในส่วนของ skill ของ สายอาชีพไหนนะครับแล้วตรงนี้ผมใช้อันนี้ใช่ปะผมก็เลือก skill นี้แล้วก็กดบวกมาทีหนึ่งแล้วก็กดเลือกดูว่าเราจะอัพอะไรใช่ปะเนี่ยใช้เงินในการอัพเข้าไปนะครับเห็นไหม นี่ครับอัพไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยอุ๊ยอันนี้ไม่ได้แล้วเลยอ๋อมันจะต้องใช้เจ้านี้ด้วยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้นะครับเป็นแต้ม skill นะครับในการอัพเราต้องมีแต้มก่อนนะครับถึงสามารถอัพได้ไม่ใช่แค่ว่าใช้เงินอย่างเดียวนะครับผมก็เลือกอัพเอานะครับว่าจะอัพอันไหนเนาะพอเรามีแล้วเนี่ยแล้วก็ลาก skill มาใส่ตรงนี้ด้านล่างเห็นไหมเรียบร้อยนะครับก็จะมี skill ใช้ส่วนต่อมาเนี่ยนะครับวันนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้เรามาทำการใส่นะครับใส่เข้าไปแบบนี้เดี๋ยวนะกดล่างมาใส่แบบนี้นะครับเป็นการอัปเกรดอุปกรณ์ของเรานี่ครับมันต้องมีของด้วยบอกว่าอันนี้ด้วยบอกว่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าได้เปล่า ปั๊บอุ๊ยอัพได้นี่หว่า โอ้อัพได้ด้วยเป็นเลเวล6แล้วมาอัพตรงนี้นะครับใช้เจ้านี่ในการอัปเกรดด้วยนะเนี่ยมันต้องมีของในการอัพด้วยนะครับเนี่ยเป็นเลเวล8แล้วเห็นไหมนะครับอ่ะอัพถึงเลเวล8นะต่อไป อัพถึงเลเวล9นี่ครับอัพแบบนี้ความสามารถก็จะดีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับอัปเกรดเข้าไปแล้วก็อันนี้นะครับใส่ rune ได้ด้วยนะฮะนี่แล้วก็ มาใส่ความสามารถเพิ่มเติมตรงนี้ได้ด้วยนะนี่อ่ะใส่เข้าไปเราต้องมีหินนะครับซึ่งหินหรือว่าอะไรต่างๆที่ผมอัพเมื่อกี้นี้นะครับมันจะ drop ในแผนที่ทั้งหมดเลยนะโอเคส่วนต่อมาครับอันนี้ก็จะเป็นการ craft นะครับ craft ชุด craft อะไรต่างๆเหมือนที่ผมบอกตอนต้นนะว่าเนี่ยไอ้ที่เราเห็นในแผนที่ต่างๆเนี่ยเราขุดมาเราเก็บสะสมไว้นะครับเมื่อครบตามจำนวนเราก็สามารถที่จะมา craft ชุดอาวุธต่างๆนะครับเพื่อที่จะเอามาใส่เห็นไหม นี่เรามีอาวุธดีๆนี่บอกเลยว่าเจ๋งแน่นอนนะครับแต่ต้องเล่นไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับดูดิเพิ่มโอ้โหเพิ่ม power เป็นพันเลยนะฮะเล่นอีกสักพักนึงเนี่ยบอกเลยว่าคุณเก่งแน่นอนนะครับเนี่ยแล้วก็หินพวกนี้นะครับก็ craft ได้เหมือนกันนะนี่ที่เรามีเห็นไหม นะครับผมถึงบอกไงว่ามันเล่นไปเรื่อยแล้วมันเพลินดีสำหรับเกมนี้นะครับส่วนต่อมาด้านบนนะ เรามาดูนี้ครับเป็นในส่วนของการแบบว่าซื้อเพชรซื้ออะไรต่างๆแล้วก็สามารถมาเติมเงินซื้อได้เนาะส่วนต่อมานี้ก็จะเป็นการ login รายวันนะครับมีของแจกนะแล้วก็ตรงนี้ครับเราสามารถมาซื้อได้ด้วยนะเนี่ยผมมี200ใช่ป่ะผมลองกดซื้อดูนะ ปั๊บอุ้ยซื้อได้ด้วยว่ะแล้วก็กด battle เลยนี่ออกไปแล้วเรียบร้อยสวยงามครับมันออกมา battle ให้กับเราแทนแล้วใช่ป่ะเป็นตัวไหนวะอ้าวไม่เห็นมีเลยหรือว่ามันจะไปช่วยเราตอนแบบว่าออกไปต่อสู้นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็นี้จะเป็น ranking นะครับก็จะมีบอกนะว่าใคร ranking อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าแบบว่าให้เรามาเปิดแบบกาชานะครับเนี่ย แบบไม่รู้ผมว่าสุ่มหาอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะสุ่มเจออะไรนะตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ใช้เพชรในการมาซื้อได้เหมือนกันนะครับซื้ออาวุธเนี่ยเอาเพชรที่เรามีเนี่ยมาซื้ออาวุธได้แล้วก็เงินที่เรามีก็มาซื้อตรงนี้ได้เหมือนกันนะซื้อ EXP เนี่ยเห็นไหมซื้อ EXP เข้าไปนะครับนี่ซื้อ เพื่อที่จะเอาไปอัพ EXP ของตัว สัตว์ของเรานะครับแล้วก็นี่ตรงนี้ อัพในส่วนของตัวละครเราได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็นี่เอ้ยอันนี้ โอ้เราต้องซื้อหน่อยแล้ว300นี่อัพไปซื้อนะครับแล้วก็เอามาใส่ให้กับตัวละครเราใช่ปะเดี๋ยวก่อนนะกดเข้ามาเรามีหมวกใหม่แล้วเดี๋ยวก่อนผมจะใส่หมวกนี่นี่หมวกเลเวล4ดีกว่าเดิมเยอะนะครับใส่เข้าไปปั๊บเรียบร้อยแล้วก็ ใส่สร้อยนี่สร้อยที่ได้มาใส่เข้าไปเลยนี่เรียบร้อย แล้วก็ตัวสัตว์ของเราใช่ไหมเรามาอัพหน่อยนะฮะ อัพเพิ่มนี่เนี่ยเพิ่มเลเวล สัตว์ของเราเลเวล12แล้วนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวลองไปต่อสู้อีกหน่อยแล้วกันนะครับตัวเกมเมนูคร่าวๆประมาณนี้เลยนะโอเคไปครับนี่ มันน่าจะเก่งขึ้นหรือเปล่านะครับต้องมารอดูนะ นี่เข้ามาแล้วอ๋อนี่ไงไอตัวนี้ที่ผมซื้อมา200เพชรอ่ะมันมาช่วยเข้ามาต่อสู้เลยเว้ยไหนดูดิมันจะโอเคขึ้นเปล่า น่าจะโอเคขึ้นมั้งนะอุ๊ยตีแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะมากทุกคน แรงขึ้นกว่าเดิมเลยแหละนะครับทำไมมันไม่ช่วยผมต่อสู้เลยวะ ไอตัวเนี้ยออกมา battle แต่ไม่เห็นจะช่วย battle เลยอะ โอ้เอาของ drop นะครับนี่ มันไม่ช่วยตีอ่ะไอตัวนี้นะครับ ที่ผมได้มาแล้วก็ใช้ skill หน่อยนี่ลองใช้ดู ปั๊บ skill นี้ กดใช้ skill อู้ skill แรงใช้ได้นะ skill ไฟอ่ะ โอเคนะครับคร่าวๆแล้วกันเนาะในส่วนของตัวเกมนะครับยังไงใครสนใจก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยแล้วกันนะครับลองโหลดมาเล่นดูนะเดี๋ยวผมจะ มาแนะนำประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะจ๊ะผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผมไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีทุกคนครับ